เราเนี่ยจะพามาดูในการ renovate บ้าน ในการประมูลบ้าน และให้คำแนะนำเกี่ยวกับ การขายบ้าน บางท่านอาจจะงงแล้วว่าเฮ้ย renovate แบบเนี้ยมันจะแบบคุ้มสุดจริงๆเหรออะไรประมาณเนี้ยต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าในการขายบ้านเนี่ยคนที่มาซื้อบ้านมือสองปัจจุบันเนี่ยหายากมากที่แบบจะซื้อแบบเดิมๆตามสภาพอ่ะคุณต้องแบบไปขายให้นักลงทุน ถ้าคุณจะซื้อแบบเดิมๆตามสภาพเลยนะ ถ้าคุณซื้อให้คนอยู่เนี่ยเดี๋ยวนี้ยากมากเพราะว่าตัวเลือกเยอะในตลาด สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่กับรายการบ้านร้างสร้างรายได้
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทส.แสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า 100 คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า 1,000 วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
รายการนี้นะครับต้องบอกให้เลยว่าเราเนี่ยจะพามาดูในการ renovate บ้าน ในการประมูลบ้าน และให้คำแนะนำเกี่ยวกับ การขายบ้าน เกี่ยวกับการทำยังไงที่จะให้บ้านหลังนั้นเนี่ยออกได้ไวและรวดเร็วนะครับก่อนอื่นต้องบอกว่าเจ้าบ้านหลังนี้นะคุณผู้ชมเราทำการซื้อมาจากกรมบังคับคดี แล้วเราก็เอามา renovate นะคือเดิมทีเนี่ยบ้านเนี่ยไม่ได้เป็นสีนี้นะครับบ้านก็จะเป็นสีประมาณนี้ แต่อันนี้คือเขาอะทาสีใหม่นะผมคิดว่าคือเดิมทีถ้าเป็นเดิมๆเลยสีมันจะจืดมาก แล้วก็ ต้นไม้เนี่ยก็จะอยู่เต็มหน้าบ้านเลย ตอนนี้เรา clearing ไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับรั้วนี่เราทาสีเรียบร้อยแล้ว แล้วต้องบอกว่าเข้ามาด้านในคุณผู้ชมตามมา นี่เลย เมื่อเดินเข้ามาคุณผู้ชม พื้นโรงจอดรถเนี่ยเราทำการเทพื้นใหม่ปรับระดับ slope ใหม่นะครับ แล้วก็ทำการเอาปูนเอาเหล็กนะครับ มาทำการ เทเนาะแล้วสเปคที่เราใช้เนี่ยก็ต้องบอกว่าใช้สเปคอย่างดีเลย อย่างปูนเนี่ย strength ก็240เลยนะครับ แล้วก็ ทำ slope นะครับ ตรงนี้ที่มันทรุดเราก็ทำการแก้ไขใหม่ สีภายนอกเนี่ยเราทาใหม่ทั้งหลังเลยคุณผู้ชม ซึ่งต้องบอกว่าสีอันนี้เนี่ยที่เราทาใหม่เนี่ยเป็นสีที่เราใช้แบบ น้ำยารองพื้นปูนเก่าด้วยนะครับดูจากตรงนี้ได้ มีน้ำยารองพื้นปูนเก่ามีอะไรนะ แล้วก็ค่อยทาสีจริง ซึ่งเราจะเก็บงานผนังใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวบ้านเราเนี่ยก็จะเป็นสไตล์แบบสีออกเทาเข้มเทาอ่อนผสมสีขาวนะครับ ตัดวงกบหน้าต่างด้วยมีเนียมสีขาวนะ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับคุณผู้ชม ซึ่งข้าวของที่เราซื้อมาทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นของใหม่ทั้งหมด แล้วก็สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นกองขยะแค่ส่วนหนึ่งเองนะ ซึ่งวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ เราพยายามเปลี่ยนใหม่เกือบทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นบานประตูนะครับเราก็เปลี่ยนใหม่ให้ หรือจะเป็นสวิตช์นี่เลย สวิตช์ไฟเปลี่ยนใหม่ให้ ข้างล่างปลั๊กไฟเปลี่ยนใหม่ให้นะครับ ใช้ของ Panasonic หมดเลยเนาะเดินเข้ามาด้านในหน่อย เดินเข้ามาในคุณจะเจอนี่ก่อนเลย ลูกบิดนี่เลย เปลี่ยนลูกบิดให้มีกุญแจให้ทั้งหมด 3 ดอกนะครับ ก็ใช้งานได้จริงเลย เดินขึ้นมาข้างบนตรงนี้ กระเบื้องชั้นล่างปูใหม่ทั้งหลังเลย บางคนอาจจะงงว่าทำไมต้องปูใหม่มันเป็นอะไร ถ้าคุณซื้อหมู่บ้านนี้นะครับ ชื่อหมู่บ้านแลนซีโอ เพชรเกษม 77 นะจำไว้นะกระเบื้องข้างล่างเนี่ยระเบิดเยอะมากต้องบอกว่าหลายหลังมีปัญหา ดังนั้นเนี่ยเราตัดสินใจว่าทีแรกเนี่ยมันระเบิดแค่ตรงกลางเนาะ นานๆไปถ้าคุณซ่อมแต่ตรงกลางมันจะรันนะครับมันจะเป็นโดมิโนมันจะรันไปเรื่อยๆระเบิดเรื่อยๆเรารื้อใหม่หมดซื้อกระเบื้องข้างล่างปูใหม่นะครับอันนี้คือกระเบื้องมือหนึ่งใหม่ๆเลยนะยาแนวพื้นอะไรใหม่หมดผนังเนี่ยเราเก็บรอยโป๊ขัดเรียบทาสีเรียบร้อยนะครับบัวด้านล่างเราเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับใช้เป็นบัวขาวอย่างดีเนาะผนังพวกนี้คุณผู้ชมเดิมทีเนี่ยมีปากกาขีดเขียนถ้าผมจำไม่ผิดนะเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนให้ใหม่เนาะ มองไปด้านบนบ้างคุณผู้ชมนี่ด้านบนเรามีการใส่ไฟดาวไลท์เนาะซึ่งจะเป็นไฟที่แบบประหยัดไฟอ่ะเป็นหลอด LED เขาเรียกว่าขั้ว E27 นะครับเอาไม่ใช่ขั้ว E27 ขอโทษเป็นหลอด panel LED พวกนี้ก็จะประหยัดไฟนะครับสวิตช์เราก็แยกให้สังเกตนะมาดูใกล้นี่สวิตช์เรายังไม่ได้แกะสติกเกอร์ออกเลย ยังแบบเน้นใหม่อยู่เลยนะครับสี mood and tone ก็จะประมาณนี้นะครับต่อไปจะพาไปดูในห้องน้ำ ห้องน้ำตรงนี้ไฮไลท์นิดนึงนะเนื่องจากเรารื้อทั้งห้องน้ำหมดเลยคุณผู้ชมกระเบื้องพื้นกระเบื้องผนังรื้อใหม่หมดอย่างตรงนี้ใช้กระเบื้องใหม่ทั้งหมดเลยนะครับแล้วตรงนี้ก็เป็นกระเบื้องใหม่ซึ่งดีไซน์ในการออกแบบเนี่ยเราดีไซน์แบบให้มัน mix and match กันนะครับซึ่งพื้นนะครับผนังเนี่ยเราเลือกมาแบบที่แบบสามารถใช้งานได้จริงแล้วก็มันเป็นคอนเซ็ปต์ที่แบบในห้างเนี่ยเขาใช้กันเช่นเวลาไปในห้างเนี่ยจะมีแคตตาล็อกบอกเลยว่ากระเบื้องเซ็ตห้องน้ำเซ็ตนี้มีกระเบื้องแบบไหนบ้างซึ่งวิศวกรหรือทางผู้ผลิตกระเบื้องเนี่ยเขาคิดให้เราแล้วนะครับซึ่งตรงนี้ก็ค่อนข้างจะมาตรฐานเลยนะผนังเนี่ยอาจจะต้องใช้เงาเงาหน่อยพื้นอาจจะต้องใช้หยาบหน่อยอันนี้เขาดูแลมาให้หมดเลยนะครับ ตรงนี้คุณผู้ชมเดิมทีเนี่ยกั้นผนังเป็น2ห้องเราทุบผนังออกการทุบผนังสิ่งที่ต้องเสียคือพื้นก็ระเบิดนะครับฝ้าก็พังดังนั้นเนี่ยเราซ่อมพื้นไหนๆเรารื้อใหม่ทั้งหมดแล้วพื้นนี้ก็ไม่มีปัญหาแต่ฝ้าเนี่ยต้องโปแล้วขัดใหม่ตามรอยต่อนะครับเปลี่ยนจากหลอด ดวงไฟเป็นซาลาเปานะเปลี่ยนจากซาลาเปาเป็น LED เป็นหลอดบัฟแบบนี้นะครับอันนี้ก็แยกสวิตช์ปิดเปิดนะ นี่แยกสวิตช์ปิดเปิดเพราะว่าเดิมทีเนี่ยท่านเจ้าของบ้านก็แยกสวิตช์ปิดเปิดแล้วก็แบบทำตามระบบเดิมทั้งหมดเลยนะครับด้านหลังคุณผู้ชมไปดูกัน ด้านหลังตรงนี้เนี่ยเมื่อเดินออกมาเนี่ยถ้าใครจำกันได้นะครับว่าพื้นตรงนี้เนี่ยเดิมทีมันทรุดนะครับทรุดเป็นตะคงตะไคร่หมดเลยเราทำการเทปูนนะครับโดยใช้สเต็งนี่แหละคุณผู้ชมซึ่งต้องบอกให้เลยว่าตรงนี้เนี่ย นะครับแข็งแรงอย่างแน่นอนนะแล้วก็อนาคตทรุดไหม มีโอกาสทรุดเหมือนเดิมเพราะว่าเราไม่ได้ลงเสาเข็มซึ่งการ on ground แบบนี้เราทำการแบ่งจอยระหว่างตัวบ้านแล้วดังนั้นตัวบ้านจะไม่มีปัญหาจะไม่ดึงตัวบ้านแต่พื้นพวกนี้มันอาจจะทรุดลงเอียงบ้างเฉียงบ้างใช้งานไปเรื่อยๆคุณผู้ชม มันก็จะนิ่งมันก็จะหยุดทรุดแต่ถามว่าเราเทแบบ ทรุดจนแบบน่าเกลียดไหมไม่นะเพราะเราเทหนา คุณผู้ชมดูสิ่งที่เราเทนี่คือเราเทขึ้นมาประมาณสักเกือบ30 เซนอะนะครับเทหนาถามว่าทำไมต้องเทหนาขนาดนี้ จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้เทปูนถึง30 เซนหรอกแต่เราทำการปรับทรายวางไวเมดนะครับแล้วก็เอาทรายมาปรับด้านล่างเราเทหนาเต็มที่ก็ประมาณสัก15 เซนส่วนด้านนอกเราก็ฉาบเอาเก็บงานเอาอะไรประมาณนี้นะครับเดินเข้าไปด้านในบ้าง จริงๆลืมบอกนิดนึงรอบบ้านเราปรับทรายหมดเลยนะรอบบ้านเนี่ยเราทำการเอาทรายเนี่ยมาปรับให้ใหม่หมดนะครับรั้วนี่ทาสีให้ใหม่หมดรอบบ้านเลยนะมาดูฝั่งตัวบ้านฝั่งนี้บ้างตากล้องมายืนตรงนี้หน่อยนี่คุณผู้ชม ตัวบ้านฝั่งนี้เก็บผนังให้ใหม่หมดทาสีใหม่หมดตรงนี้ยังไม่เสร็จนะหลอดไฟพวกนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับพวกนี้ก็ทำให้แบบ mood and tone มันดูสวยแล้วก็ดูที่แบบเป็นของใหม่อะไรประมาณนี้นะครับเดินเข้ามาด้านใน บางท่านอาจจะงงแล้วว่าเฮ้ย renovate แบบนี้มันจะแบบคุ้มสุดจริงๆเหรออะไรประมาณนี้ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าในการขายบ้านเนี่ยคนที่มาซื้อบ้านมือสองปัจจุบันเนี่ยหายากมากที่แบบจะซื้อแบบเดิมๆตามสภาพอ่ะคุณต้องแบบไปขายให้นักลงทุนถ้าคุณจะซื้อแบบเดิมๆตามสภาพเลยนะถ้าคุณซื้อให้คนอยู่เนี่ยเดี๋ยวนี้ยากมากเพราะว่าตัวเลือกเยอะในตลาดแล้วก็ที่สำคัญก็คือเวลา renovate เนี่ยนะครับเขาจะได้ของใหม่เขาก็ไปซื้อของใหม่เพิ่มเงินอีกนิดหน่อยหรือกู้ธนาคารไหนๆก็กู้อยู่แล้วก็กู้เพิ่มขึ้นไปอีกนิดหน่อยคุณได้ของใหม่หมดไม่ต้องมากังวลเรื่องช่างจะทิ้งงานไม่ต้องกังวลเรื่องที่แบบ งบจะบานปลายอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นตัวเลือกแรกๆแน่นอนผมเชื่อว่าคนที่เป็นลูกค้าเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะไปทำบ้านใหม่หรอกที่สำคัญก็คือถ้าได้บ้านแบบเก่าๆมาแล้วจะต้องจ้างช่างอีกกี่รอบไม่รู้จะเสร็จเมื่อไหร่ใช่ไหมฮะเขาจึงนิยมแบบ renovate บ้านใหม่ทั้งหลังเพื่อที่จะขายต่อเนาะแล้วก็คนที่มาทำบ้าน renovate ปัจจุบันเนี่ยเยอะมากแล้วก็ราคาในตลาดเนี่ยแข่งขันกันค่อนข้างสูงนะครับเดินมาด้านในตรงนี้ก่อน เดี๋ยวผมจะพูดอธิบายต่อว่าเมื่อแข่งขันกันสูงแล้วเนี่ยเราต้องแก้เกมยังไงนะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง ทีนี้มาในห้องนี้คุณผู้ชมเป็น master bedroom ผมบอกให้เลยนะตรงนี้กั้น walk in closet ได้เลยนะกั้นจากเสาเนี่ยเพราะว่าประตูเนี้ย เป็นประตูที่เข้าห้องน้ำได้ถ้ากั้นอย่างเงี้ยปึ๊บเสร็จนะฮะคุณผู้ชมจินตนาการนะด้านหลังผมจะเป็น walk in closet ปิ๊ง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 มุมตรงนี้คุณผู้ชมนี่ จะเป็นมุมที่วางหัวเตียงตรงนี้ก็ได้หรือจะเอาหัวเตียงตรงนี้ก็ได้ได้หมดเลย นะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็น partition ในการกั้นเข้า walk in closet นะอันนี้คือ master bedroom ที่แบบผมมองว่ามันไม่ได้ใหญ่จนเกินไปแล้วมันก็ไม่ได้เล็กจนกั้นเป็น walk in closet ไม่ได้กั้นได้แบบสบายๆตรงเนี้ยตู้เสื้อผ้าเนี่ย drop มา60เซนเนี่ยยาวไปคุณจะเอาโต๊ะแป้งวางไว้ตรงนี้คุณจะเอาตู้อีกใบหนึ่งได้ไหมผมว่าไม่ได้แต่ก็พื้นที่ space มันก็จะกว้าง ในการเดินตั้งแต่เสาเนี่ยจนถึงผนังเนี่ย มันแบบมันไม่ได้อึดอัดด้วยนะครับอันนี้คือไอเดียที่ผมจะแนะนำสำหรับคนที่ซื้อบ้านหลังนี้เนาะ เดินเข้ามาในนี้คุณผู้ชมอันนี้คืออีกเซตหนึ่งของห้องน้ำเรารื้อกระเบื้องใหม่ทั้งหมดเลยนะเพื่อที่จะให้แบบห้องน้ำเนี่ยมันดูแบบ modern ขึ้นแล้วก็เป็นบ้านที่แบบสมัยนิยมสมัยนิยมก็คืออะไรเขาจะแยกโซนเปียกแห้งไว้ตรงนี้พื้นตรงนี้ผม drop ลงมานะฮะนะ drop ลงมาเพื่อที่จะทำให้น้ำเนี่ยมัน flow ลงตรงนี้ นะครับอนาคตกั้นกระจก tempered glass เลยนะแล้วก็ทำการแบบ มีประตูปิดเปิดก็ได้อะไรก็ได้ถ้าคุณล้างพื้นข้างบนเนี่ยนะครับ floor drain เนี่ยน้ำเราก็จะ drain ไปที่มุมที่อาบน้ำเหมือนกันหรือจะอาบน้ำตรงนี้ปิดเครื่องทำน้ำอุ่นตรงนี้ก็ได้นะครับตรงนี้เราจำลองให้หมดแล้วอุปกรณ์ทั้งห้องเนี่ยเราเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนี่เลยอ่างล้างหน้า อ่างล้างหน้าก็ใช้คอตโต้นะครับกระเบื้องผนังนี่ก็เล่นแบบลายนิยมเลยนะครับเป็นชิ้นที่แบบถ้าเป็นกระเบื้องแบบนี้ราคามันจะแพงกว่ากระเบื้องที่มันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะถ้ามันเป็นแบบผืนผ้ายาวๆราคาจะสูงกว่านะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเวลาเราทำงานเนี่ยเราก็จะมีแบบให้คุณผู้ชมมาดูกันนี่ จะมีแบบให้เลยนี่เมื่อหน้าตาเหมือนห้องน้ำไหมลองดูสิเหมือนกันไหม ประมาณนี้นะฮะคล้ายๆกันเหมือนกันเลยเรียกว่าคล้ายเพราะกระเบื้องมันตัวเดียวกันนะครับตรงนี้มีเขาเรียกว่ามีช่องชาร์ปข้างบนเนี่ยสามารถวางพวกต้นไม้ประดับตกแต่งหนังสือเวลานั่งอ่านเวลาเข้าห้องน้ำก็นั่งอ่านไปด้วยอะไรไปด้วยเนาะห้องนี้ก็ประมาณนี้คุณผู้ชมมีที่ระบายอากาศด้วยนะสำหรับห้องน้ำฝ้าทำใหม่เปลี่ยนสี ดาวไลท์ใหม่อะไรใหม่นะครับโอเคต่อไปจะพาไปดูอีกห้องหนึ่งคุณผู้ชม ซึ่งอีกห้องหนึ่งเนี่ย จะเป็น2ห้องนอนนะครับแต่ต้องบอกว่า2ห้องนอนนี้ไม่ได้เป็นห้องนอนที่เล็กเลยเป็นห้องนอนที่ค่อนข้างใหญ่ นะครับนี่นะเข้ามา ว้าวเลยโอเคนะสี mood and tone สวยนะครับมีมุมหน้าต่าง2มุมนะครับกั้นตู้เสื้อผ้าได้วางเตียงนอนได้โต๊ะทำงานได้เห็นนะเป็น section นะโต๊ะทำงานเตียงนอนตู้เสื้อผ้าหรือคุณจะแบบพลิกแพลงไงก็ได้ตรงนี้ชั้นวางทีวี อะไรประมาณนี้คุณผู้ชมซึ่งทั้งหมดนี้เป็นห้องนอนย่อยด้วยนะครับอีกห้องนอนย่อยอันนึงอันนี้เลย ห้องนี้จะเล็กกว่าแต่มีหน้าต่างค่อนข้างเยอะ แสงส่องดีตอนกลางวันนะครับแล้วต้องบอกว่าหน้าบ้านของเราเนี่ยหันทิศที่ไม่ร้อนด้วยนะครับประมาณนี้มุ้งลวดพวกนี้เดี๋ยวเราจะแกะออกนะเพราะว่ามันเก่าแล้วนะครับเราก็จะเก็บงานกระจกให้อะไรให้เนาะลูกบิดเนี่ยเราเปลี่ยนให้หมดทุกอันเลยคุณผู้ชมนะครับซึ่งในการ renovate แบบนี้ผมหวังว่าคนที่กำลัง แบบอยากขายบ้านหรือกำลังทำธุรกิจ renovate บ้านเนี่ยก็ได้ไอเดียไปไม่มากก็น้อยนะครับก่อนอื่นต้องบอกว่าอย่างหนึ่งเนาะที่ผมจะพูดต่อไปก็คือคนที่เป็นอาชีพ renovate บ้านอยู่แล้วเนี่ยผมคิดว่าบางท่านน่าจะเก่งกว่าผมอีกนะครับผมเชื่อว่า ผมไม่ได้แบบชำนาญที่สุดหรอกแต่คิดว่า หลายๆท่านเนี่ยที่เข้ามาดูเนี่ยนะครับเป็นแบบ user ซะส่วนใหญ่ user คือเป็นผู้ใช้งานหรือเป็นเจ้าของบ้านตัวจริงนะครับที่อยากขายบ้านที่แล้วก็กำลังจะขายบ้านไม่ได้เนี่ยนะครับดูคลิปนี้ผมคิดว่าถ้าคุณอยากขายบ้านจริงๆปัจจุบันเนี่ยคุณจะขายตามสภาพเนี่ยมันขายยากดังนั้นเนี่ยคุณอาจจะต้อง renovate เหมือนเรานะครับอันนี้คือเป็นแค่ไอเดียนะบางเจ้าเขา renovate เวอร์วังอลังการกว่าผมเยอะเขาแบบใส่เฟอร์นิเจอร์บิวทำฝ้าใหม่ฝังดาวไลท์ซ่อนไฟนู่นนี่นั่นทำแบบ perfect สมาหลาเลย แต่ผมเนี่ยไม่ใช่ไม่มีงบทำแต่ว่ารู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างอะถ้าเราชอบแบบนี้เรา renovate ไปบิวแบบนี้ แล้วถ้าคนนั้นเขาอยากซื้อแล้วเขาไม่ชอบอะสิ่งที่เราทำไปมันจะไม่มีค่าดังนั้นเนี่ยผม renovate ยังไงก็ได้ให้มันเหมือนบ้านมือหนึ่งที่สุดเหมือนเราเข้ามือหนึ่งที่สุดเลยแต่ราคาที่ผมขายจะเป็นราคาที่อาจจะถูกกว่ามือหนึ่งด้วยซ้ำและเป็นราคาที่แข่งขันได้ในโครงการและผมต้องบอกเลยว่าผม confirm เลยว่าสิ่งที่ผมตั้งราคาหรือสิ่งที่ผม renovate อะเราคิดมาก่อนแล้วว่าถ้าเราขายแบบนี้บ้านเราต้องเป็นตัวเลือกแรกๆใช้คำว่าแรกๆนะอาจจะมีตัวเลือกที่ดีกว่าเช่น บางคนก็ชอบ built-in ทั้งหลังแล้วอย่างเงี้ย อันนั้นอาจถ้าถูกกับสไตล์เขาถ้าถูกกับสไตล์มินิมอลหรืออะไรเนี่ยอันนั้นอะตรงเป๊ะอันนั้นผมสู้เขาไม่ได้ แต่ถ้าเป็นคนทั่วๆไปเป็นคนกลุ่มมากที่ ทำการแบบจะหาบ้านอยู่อะแล้วเขาอยากได้บ้านที่เขาอยากไปแต่งเองไปทำเพิ่มเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นตัวเลือกแรกๆ ที่สำคัญก็คือผมทาสีภายนอกภายในใหม่ทำสีหลังคาใหม่ด้วยหลังคาเนี่ยผมทำสีให้ใหม่ เก็บกันซึมให้ใหม่เลยทั้งหมดเลยหลังคานะครับเหมือนคุณได้ใหม่ทั้งหมดเลยนะแล้วก็สุขภัณฑ์เปลี่ยนใหม่ทุกอย่างเหมือนคุณได้บ้านมือหนึ่งเลย ทีนี้ตัวเลือกของผมจึงเป็นตัวเลือกแรก ๆ ในมุมมองผม และผมก็ตั้งราคาที่ศึกษาในหมู่บ้านมาแล้ว ยกตัวอย่างเช่น โครงการนี้เขาขายกันอยู่ตอนแรกนะ 4.25 4.39 และที่ผมเจอแบบไซส์เดียวกันนะ type เดียวกันนะด้วยเนื้อที่ 50 ตารางวาด้วยแต่ของเราเนี่ย60 กว่าตารางวา ผมก็ตั้งราคาเท่าเขาเลย โดยที่บ้านเขายังไม่ได้ renovate คุณสังเกตนะ ไม่ได้ renovate แต่ตั้งราคาเท่ากัน ใครจะเลือกหลังไหนก่อน แล้วเนื้อที่เรามากกว่าด้วย อ่ะถ้าผมเป็นคนซื้อเนี่ยผมก็ต้องคิดวิเคราะห์ถูกไหมว่าเออหลังไหนคุ้มกว่ากัน ดังนั้นเราต้องคิดวิเคราะห์แทนคนซื้อด้วยนะ หรือไปเจออีกหลังหนึ่ง3.89อ่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยบ้านเขา renovate ใหม่ มีห้องครัวบิวใหม่อะไรใหม่ 389 เราก็เลยนึกในใจว่าเออเราควรที่จะตั้งราคาที่ต่ำกว่าเขาหน่อย เพราะว่าถ้าถามว่าเขาบิวไปเนี่ยเขาลงทุนไป100,000แต่เราลดราคาให้มีส่วนต่างมากกว่าเขา เช่นเขาตั้ง 389 บิวเสร็จหมดแล้ว นะค่าบิวเราประเมินคร่าวๆว่าสัก 200,000นะเราก็เลยไปตั้งเท่าไหร่ต่ำกว่าเขาหน่อย เช่น 369 เพื่อเป็นตัวเลือกสำหรับคนที่ยังไม่ได้บิวแต่ถ้าเอาเงิน 200,000 นี้ไปบิวอะบิวได้เหมือนกันหรืออาจจะมากกว่า อันนี้เป็นไอเดียในการทำ choice ราคาให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็ถือว่าเป็นไอเดียในการขายบ้านให้ไวและก็รวดเร็วสำหรับยุคปัจจุบันนะครับบ้านมือ2 renovate ใหม่เนาะดังนั้นใครอยากต่อเติมบ้านคุณผู้ชม เรารับทำหมดเลยนะเนี่ยทาสีทำฝ้าทำห้องน้ำใหม่ติดไฟนะครับเราจะเข้ามาประเมินหน้างานแล้วราคาที่เราทำเนี่ยก็ต้องบอกกันเลยว่าเราราคาค่อนข้างยุติธรรมนะถ้าเปรียบเทียบกันและที่สำคัญก็คือคุณจบงาน คุณได้งานอย่างแน่นอน ไม่ต้องเปลี่ยนช่างไม่ต้องหาช่างใหม่อะไรใหม่นะครับติดต่อที่ไลน์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยหรือโทรที่เบอร์ 0881044888 นะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ